สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหนัง The Flash กันดีกว่า คลิปก่อนหน้านี้เองเนี่ยเราได้พูดถึง Marvel ไปแล้วถูกไหมใน Marvel Phase สี่นะครับผม แต่ทีนี้เองเนี่ยวันนี้เราพูดถึงความล้มเหลวกันก็แล้วกันเป็นธีมนี้ไปเลยนะครับ แบบ Phase สี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นเฟสที่อาจจะไม่ได้ปังปัวเนาะไม่ได้ประสบความสำเร็จดั่งคาดของ Marvel เอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ย ดี ซี ก็มีการเดิมพันกับหนัง The Flash เอาไว้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนัง The Flash เองเนี่ยก็จะเป็นหนังที่เหมือน reset จักรวาล ดี ซี เลยเนาะไปเริ่มกันใหม่ ซึ่งทาง ดี ซี อ่ะก็มีความหวังเอาไว้ว่าโอเคถ้า The Flash ออกมาปังเนี่ยก็อาจจะสามารถเอาอะไรต่างๆจากจักรวาลเก่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในจักรวาลใหม่ได้บ้าง แต่ตอนนี้รายได้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าหลายๆคนดู The Flash มาแล้วอ่ะจะรู้สึกว่าโอ้โห The Flash เนี่ยทำออกมาสนุกนะ มันดีมากๆเลย แต่กลับกลายเป็นว่ารายได้เนี่ยไม่ดีตามคุณภาพหนัง คือผมดูมาแล้วผมก็รู้สึกชอบนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับในเวอร์ชัน comic เป๊ะๆกับเหตุการณ์ Flashpoint เนี่ยนะครับผม แต่โดยรวมแล้วก็ถือได้ว่าเป็นหนังที่ออกมาดีมากๆเลย แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า The Flash เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังฮีโร่ที่เจ๊งที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เลยนะครับ ทุนสร้างของ The Flash เนี่ยอยู่ที่ช่วงราวๆ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ และโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมหนังจะทำกำไรออกมาเนี่ยนะครับคำนวณกันแบบคร่าวๆเลยเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละเรื่องนะ แต่รวมค่าโปรโมทรวมอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับผมจะต้องมีรายได้รวมๆกันเนี่ยประมาณ สาม เท่าของต้นทุนที่ใช้ในการผลิตออกมานะครับ อันนี้จะเรียกว่ากำไรแบบสวยๆนะครับผม แต่ถ้าแบบลดหลั่นลงมาหน่อยเนี่ยก็อาจจะพอเท่าทุนหรือพอกำไรมาบ้าง ซึ่ง The Flash เองเนี่ยดูๆกันแล้วจะกำไรออกมาแบบสวยงามเลยนะ ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบปังพลุแตกนะ เอาแค่แบบไปรอดอะเอาแบบโอ้โหได้กำไรมาเป็นก้อนหนึ่งอะไรแบบนี้ละกันนะ ต้องได้รับรายได้เนี่ยประมาณ หกร้อย ล้านดอลลาร์ครับ แต่กลับกลายเป็นว่าหนัง The Flash เองเนี่ยทำรายได้ไปแค่ สองร้อยหกสิบสาม ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งถือได้ว่าขาดทุนบักโกกเลยนะครับ ขาดทุนแบบเละตุ้มเป๊ะนะครับผมเป็นหนังฮีโร่ที่เจ๊งที่สุดเรื่องนึงในประวัติศาสตร์เลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ถึงแม้ว่าหนังจะออกมาดีเนี่ย แต่ทำไมมันถึงเจ๊งได้นะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้แหละเรามาเจาะกันไปทีละประเด็นเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมกระแสแอนตี้นักแสดงนั่นเอง ตัวของเอสรามิลเลอร์นักแสดงนำที่รับบทเป็น The Flash เองเนี่ยมีปัญหานอกจอเยอะมากๆถูกไหมไปก่อคดีนู้นไปก่อคดีนี้อะไรต่างๆมากมายนะครับก็เลยทำให้มีกระแสต่อต้านและแฟนคลับหลายๆส่วนเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าตัวของนักแสดงเลยแหละครับอันนี้เป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับผมเหตุผลต่อมาเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ว่าหนัง The Flash เองเนี่ยมัน delay ออกมาเยอะมากๆเนี่ยทำให้หนัง ดี ซี อ่ะมันไม่ได้ต่อเนื่องเหมือน Marvel ไงคนก็เลยแบบเออไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องไปดูโอ้โหมันเป็นเรื่องต่อกันอะไรแบบนั้นนะครับผมขาดความต่อเนื่องนั่นเองทำให้คนเนี่ยก็ไม่ได้อยากไปดูสักเท่าไหร่นะครับผมมันไม่ได้เหมือนกับแบบ อเวนเจอร์ หรือไม่ได้เหมือนหนังแบบ Guardian of the Galaxy ภาคสามแบบนี้ถูกไหมและด้วยความเป็นหนังฮีโร่ภาคแรกด้วยจริงๆแล้ว The Flash เนี่ยเปิดตัวมาใน Justice League แต่เปิดตัวออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ปังเท่าไหร่ ต่อให้มี Snyder Cut ออกมาเนี่ยจะกอบกู้ชื่อเสียงของ The Flash ได้บ้าง แต่คนหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ดู Snyder Cut ด้วยซ้ำไป เขาก็ดูแค่ Justice League ในโรงแล้วก็ไม่ได้ไปดูอะไรต่อนะครับ ก็คือข้อที่สองนั่นแหละขาดความต่อเนื่องนั่นเอง สามนะครับผมหนัง The Flash เองเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าจักรวาล ดี ซี อ่ะมันมีการเปลี่ยน ซี อี โอ ใหม่ถูกไหมแล้วก็เปลี่ยนอยู่หลายรอบด้วยทำให้หนัง The Flash จริงๆก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะมากๆ และพอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะมากๆเนี่ยนะครับผมมันอาจจะทำให้คนเนี่ยหมดความอยากดูไปแล้ว เพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนอย่างงู้นเดี๋ยวมันเปลี่ยนอย่างนั้นเดี๋ยวมันเปลี่ยนอย่างโน้นเดี๋ยวมันเปลี่ยนอย่างนี้เฮ้ยฉันไม่ดูเลยละกันนะครับผมแถมยังมีการ set direction ใหม่มาด้วยถูกไหมว่า ดี ซี เนี่ยจะ reboot จักรวาลใหม่เลยนะครับผมโดยตัวของเจมส์กันแล้วก็ตัวของปีเตอร์ซาฟรานที่นี้เองเนี่ยพอมันจะต้องเริ่มต้นใหม่มัน reboot ใหม่อะก็เท่ากับว่าไอ้เรื่อง Justice League เรื่อง Superman เรื่องอะไรต่างๆที่มันเคยมีมา มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับผมมันก็ไม่ต้องดูก็ได้รอเริ่มดูจักรวาลใหม่เลยดีกว่านะครับตรงนี้เองเนี่ยนอกจาก anti นักแสดงแล้วขาดความต่อเนื่องแล้ว มันไม่มีความหมายที่จะส่งต่อไปยังหนังเรื่องต่อไปเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นหนังที่เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อจากจักรวาลเก่าไปจักรวาลใหม่ก็จริง แต่ฉันไม่เริ่มจักรวาลใหม่เลยอ่ะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถูกไหมไม่เห็นจำเป็นต้องมาดูจักรวาลเก่าเลยลบๆมันทิ้งไปเลยก็ได้ทำให้คนเนี่ยไม่ได้รู้สึกอยากดูต่อนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เองอ่ะน่าจะส่งผลไปถึงเรื่องอื่นๆของ ดี ซี ด้วยนะที่กำลังจะฉายไม่ว่าจะเป็น Blue Beetle เองหรือว่า Aquaman สอง เองก็ตาม ฟังดูแล้วเนี่ยก็มีปัญหาหลากหลายมากๆเลยถูกไหมยังไม่หมดนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก็มีปัญหากับทางแฟนๆ comic ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนัง The Flash นี่เองเนี่ยมันก็ adapt มาจากเหตุการณ์ใน comic ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆนะครับผมของจักรวาล ดี ซี ใน comic เลย นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ชื่อว่า Flashpoint นั่นเองครับ Flashpoint อันนี้เองเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่แบร์รี่ย้อนกลับไปเปลี่ยนอดีตคือเหมือนกันเลยครับผมแต่ตรงนี้เองอ่ะพอมาในเวอร์ชันหนังเนี่ยมีการเปลี่ยนบทไปเยอะมากๆนะครับทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยไม่พอใจนะครับผมอย่างการขาดไปของโทมัสเวนเนี่ยในจักรวาลของ comic อ่ะแบทแมนที่ตัวของ The Flash จะไปเจอจะไม่ใช่ตัวของแบทแมนที่เป็นบรูซเวนแต่จะเป็นตัวของโทมัสเวนที่เป็นพ่อของแบทแมนต่างหากในจักรวาลใหม่นั้นพ่อมาเป็นตัวของแบทแมนแทนหรือว่าประเด็นหลักเนี่ยก็จะไม่ใช่การต่อสู้กับทางตัวของนายพลซอสนะครับแต่จะเป็นสงครามระหว่างทางแอตแลนติสกับทางอเมซอนแทนนะครับผมจะเป็นวันเดอร์วูแมนเนี่ยเข้ามาซัดกับอควาแมนนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยฮีโร่มันจะซัดกันสนั่นจอกว่านี้เยอะมากๆเลยแล้วก็จะมีเรื่องราวของ Reverse Flash หรือว่าตัวของซูมเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ตรงนี้ตัดออกไปหมดเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของโทมัสเวนเองก็ตามการต่อสู้ของอควาแมนกับตัวของวันเดอร์วูแมนหรือว่าซูเปอร์แมนเองเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็นซูเปอร์เกิร์ลด้วยแล้วก็ตัวของซูมเองเนี่ยก็ถูกตัดออกไปเลยนะครับผมก็ทำให้แฟนๆ comic หลายๆคนเนี่ยรู้สึกขัดใจเป็นอย่างมากแล้วด้วยความที่ว่านอกจาก comic จะทำออกมาดีแล้วอะไอเรื่องราว Flashpoint นี้เนี่ยมันมีการทำออกมาเป็นในเวอร์ชันของแอนิเมชันด้วยซึ่งชื่อว่า Flashpoint Paradox นะครับก็ทำออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆแต่ก็เหมือนมากๆอะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนทางเลือกให้คนไปดูแอนิเมชันแทนดีกว่าแอนิเมชันก็ทำออกมาดีมากๆด้วยเหมือนกันนะครับผมมันก็เลยทำให้มีกระแสเนี่ยเอองั้นไปดูการ์ตูนดีกว่าโอ้โหไม่เหมือนในการ์ตูนเลยการ์ตูนทำดีกว่าเยอะงั้นไม่ต้องดูก็ได้ซึ่งประกอบกันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความไม่ต่อเนื่องกระแสต่อต้านนักแสดงหรือว่าการที่จะ reboot จักรวาลอยู่แล้วนะครับผมบทก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา รวมไปถึงต้นฉบับทางการ์ตูนเองก็ทำออกมาได้ดีมากๆอีกแล้วมันเปลี่ยนบงเปลี่ยนบทอะไรแบบนี้ก็ทำให้มีแฟนๆหลายกลุ่มมากๆเลยถูกไหมที่รวมใจกันว่าจะไม่ไปดูไม่ว่าคนที่แบบเออขี้เกียจดูรอดูใหม่เลยดีกว่าหรือว่าคนที่ชอบการ์ตูนมากๆงั้นไม่ไปดูแล้วกันคนที่เกลียดนักแสดงมากๆมันก็เลยส่งผลรวมๆกันเนี่ยแหละครับทำให้ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าหนัง The Flash ที่ทำออกมาจริงๆแล้วก็ทำออกมาดีนะไม่ได้แย่เลยนะครับผมถูกไหมคือผมพูดเลยว่าใครไปดูหนัง The Flash มาแล้วเนี่ยมันมันอยู่ในเกณฑ์ดูได้เลยอ่ะคือมั่นใจว่าดีกว่า Shazam สองมากๆมั่นใจว่าดีกว่า Black Adam มากๆแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันแล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีคนไปดูเลยด้วยซ้ำนะครับผมคือแบบว่าถ้าลองเทียบกันเนี่ยนะครับผมเฮ้ยหนัง The Flash อ่ะคุณภาพดีฮีโร่ชื่อชั้นก็ดีถูกปะแต่แบบว่า Box Office อย่างเงี้ยรายได้อะน้อยยิ่งกว่า Black Adam อีกนะครับผมคือ Black Adam เองเนี่ยมาปุ๊บโอ้โหเปิดมาตอนจบอย่างโหดเลยถูกไหมเอาตัวของ Henry Cavill กลับมาได้พอจะกลับมาเนี่ยเจมส์กันก็ไม่เอาอีกนะครับผมก็โอเคไอที่ถ่ายมาก็ยกเลิกตรงนี้ก็เป็นประเด็นไปอีกเหมือนกันนะครับผมก็คือจักรวาล ดี ซี เนี่ยพูดกันง่ายๆว่ามันอยู่ในช่วงปั่นป่วนอยู่แล้วกันนะเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังหาเส้นทางของตัวเองอยู่อะอันนี้เขาก็ลองนู้นลองนี้กันไปแล้วไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันเป็นเหมือนสิ่งที่ตกค้างจากโปรเจกต์เก่าอยู่อะมันก็ต้องเอามาดันดันดันทำให้เสร็จไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มใหม่อะไรกันนะครับก็เนี่ยแหละเป็นเรื่องราวว่าทำไม The Flash ถึงเจ๊งกระบงขนาดนี้นะครับผมเป็นหนึ่งในหนังฮีโร่ที่เจ๊งที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยผมก็เอาใจช่วยนะขอให้ ดี ซี เนี่ยกลับมาปังปัวได้นะครับผมก็รอติดตามชมกันเลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ